พี่น้องครับพูดถึงเสื้อบอลเห็นเสื้อของผมมากสีสันแบบนี้ เห็น เล็บผมสูทผมแบบนี้ วันนี้เราพูดกันแฟชั่นเต็มๆแล้วกันครับ ว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง หรือว่าฤดูกาลนี้ ก็แต่ละทีมก็ release หรือว่าปล่อยเสื้อใหม่ออกมา อันนี้ผมไม่ได้ชี้นำนะครับว่า อันไหนดูดีหรือไม่ดี รสนิยมเรื่องแฟชั่น ศิลปะอาหารไม่มีคำว่าดี ไม่มีคำว่าไม่ดี ผมจะพูดเสมอว่า คนธรรมดาจะบอกไม่ดี ไม่อร่อย แต่คนที่เป็นคนที่ดีจะบอกว่าชอบ กับไม่ชอบ อย่างผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบสปอนเซอร์ที่อยู่ตรงหน้าอกนะครับ ซึ่งเลยเป็นที่มาของเสื้อ วีโก้ ซึ่งตอนนี้เรามีสุดยอดศิลปิน ซึ่งจะสามารถทำให้คุณมีเสื้อบอลตัวเดียวในโลกได้ และวันนี้ผมจะมาสรุปครับว่าสำหรับตัวผมเองสำหรับทีมงานแชมป์จัดไป เสื้อทีมบอลทีมไหนน่าจัดไปสวย น้ำลายไหลที่สุด จัดไป อันดับสิบลิเวอร์พูลชุดทีมเยือนครับ ขาวสายรุ้งหินอ่อนต้มยำมันสเตย์ บอลไทยอยู่ในสายเลือดครับ ชุดซ้อมชมพู pink black ของ บี จี พี ยู แชมป์ไทยลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด รักไรหรือจะสู้รักธรรมชาติชุด Third Man U นี้เขียวเขียวเหลืองเหลืองเฉือนเฉือนดี สำหรับใครที่ไม่อยากดูตัวเองเป็นป้ายโฆษณาเดินได้ครับ ทีม Nottingham Forest ทีมพี่ป่าไม่มีสปอนเซอร์เลยครับ ยิ่งชุดที่สามนี่ทั้งน้ำเงินส้มหลายคนเห็นแล้ว หลง ยุคนี้คนแมนๆต้องกินไอติมสตรอเบอรี่แล้วก็ใส่เสื้อชมพู โอ้โห เสื้อ Juve นี่เห็นแล้ว นมชมพูน่าดูมาก มาถึง top ห้า ครับ รักแท้แพ้ใกล้ชิดเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามเราก็ต้องติดถูกไหม ชุด third ครับ แม้ว่าผมจะไม่ใช่ เอฟ ซี เสื้อคอวี แต่สีขาวทอง brown มัน unique ดี และเมื่อคุณเอาการท่องเที่ยวมาผสมกับเสื้อบอลก็เป็นเสื้อทีมเยือนของตูลูสครับ เอาความงามของเมืองมาใส่ในเสื้อสีเยอะๆ แชมป์ชอบ เอาละครับมาถึง top สามนะฮะ ทองแบบมี story ครับ ชุดเยือนของบาร์เซโลนามีแฝงดูดีๆนะฮะ รายละเอียดเหรียญทองโอลิมปิกปี หนึ่งเก้าเก้าสองแหม่ ประมาณว่าเอาประวัติศาสตร์ที่เกรียงไกรกลับมาได้แล้ว ส่วน สอง กับหนึ่งเนี่ยผมเอาความชอบตัวเองเป็นหลักไม่ได้ครับ ต้องไปดูความเห็นของแฟนบอลทั่วๆไปด้วย เมืองแห่งศิลปะเวเนเซียหรือเวนิส นี่แหละครับหรูไม่เยอะแต่ลงตัว และ อันดับหนึ่งนะ ต้องเป็นเอเชียเราครับชุดทีมชาติญี่ปุ่น สวยซิ่ง ทันสมัยแชมป์จัดไปครับสิบเสื้อสุดสวยพี่น้องชอบตัวไหนที่สุดในสิบตัวนี้และมีตัวไหนที่คิดว่าเอ้ยมันเจ๋งแต่พี่อาจจะยังไม่เห็นเม้นมาได้ที่แชมป์จัดไป